กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ อยู่ในช่วงเข็มขัดสั้นวันอาทิตย์ The Unexpected นะครับ มันก็เป็น subreddit ที่แบบว่า ถ้าพูดง่ายๆบ้านเรามันมันเรียกว่าหักมุมนะครับ โอเค มันจะหักมุมขนาดไหน และจะเป็นยังไงปะอ่าฮะขนมปัง ทำไมงั้นหรือ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ขนมปังสิอะไรอ่ะ อืม อย่างแรกเนื้อมันเหมือนพวก โปเตโต้อะมันฝรั่งนะครับ อย่างที่สองมันระเบิด อ่าโอเค ใครรู้คอมเมนต์ <laughs> ว่ามันคืออะไรเนี่ย โอเค ผม อืม อันนี้ไม่ค่อยแปลกนะ แต่ก็น่ารักดี อ่าผม เมื่อต้องการพิซซ่าเหรอ
Pizza mozzarella.
อืม อืม เอา
Who's gonna tell him that his video is not funny at all?
<laughs> โอเค อ่า แคปชั่นว่า never mess with Italian นะครับบอกว่า อืม ก็อย่าไปแยมกับอิตาเลียน เกิดเขาบอกว่าคลิปนี้ไม่สนุกเลย แต่เอาจริงมันก็ นะ
Pizza mozzarella.
อ่า แล้วก็ราด อ่า โอเค ผมเข้าใจเขาแหละนะครับ แล้วเขายังมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะ พิซซ่าใส่สับปะรดนะครับ เขาไม่ชอบมากอิตาเลียนเนี่ย แมวจรจัดอยู่ข้างถนน ไม่ใช่แล้ว มันแมวตรงไหน <laughs> มันเสือ ตัวมันเริ่มเลย คลิปไม่มีเสียงด้วยนะครับ โอเค นี่บ้านคุณเรียกแมวใช่ไหม ไม่น่าจะใช่นะครับ เสือ แล้วทำไง ก็เลยจอดรถถ่ายคลิป แล้วก็ไป อืม เยี่ยม อันนี้เข็มขัดสั้น กับชื่อคลิป แล้วก็เนื้อหาในคลิปนะครับ โอ้ รู้สึกว่าอันนี้ผมเคย เอามาจัดรายการอยู่นะ อ่า ไม่สปอยดีกว่า
Fif- um, F fifteen one three three oh three. Okay, Mister Booth, I have a question for you.
อืมมีคำถามนะ
Yes, ma'am.
I remember, did you go to Nautilus for middle school?
อ่า อ่า จบจบจะจบจากโรงเรียนนั้นใช่ไหม
Oh my goodness. Oh my goodness.
I'm sorry to see you there.
Oh, oh,
I always wondered what happened to you, sir.
อ่าฮะ
oh my goodness.
Miss
โอเค เขาจบจากมัธยมที่เดียวกันนะครับ คนหนึ่งเป็นนักโทษ อีกคนหนึ่งเป็นพิพากเอผู้พิพากษา
This is the nicest kid in middle school.
อืม
Oh my goodness.
อืม คุณเคยเป็นเด็กดีตอนตอนอยู่ตอน
He was the best kid in middle school. I used to play football with him.
นั้นเดี๋ยว
Every,
middle school คงไม่ใช่มัธยมใช่ไหม อันนั้นนะ high school เออผมพูดผิดนะครับ น่าจะประถม
All the kids, and look what has happened. I am so sorry to see you there.
Oh my goodness.
อื ม
Mister Booth, I hope you're able to change your ways. Good luck to you.
Oh my goodness.
What's sad is how old we've become.
อืมฮึ
Oh my goodness.
Good luck to you, sir. I hope you're able to come out of this okay and just lead a
อืม โคตร touch my heart มากนะครับแบบนี้ เพื่อนที่เคยเรียนประถมด้วยกันเนี่ยครับ อีกคนนึงจบมาเป็นผู้พิพากษา แล้วอีกคนนึงไปทำความผิดอะไรมาก็ไม่รู้เป็นนักโทษเนี่ย อืม อ่า อืม Omegle ใครเคยเล่นบ้างหรือเปล่านะครับ Omegle เนี่ยก็ประมาณว่าเป็นเว็บที่แบบว่าสุ่มให้เราไปเจอคนแปลกหน้านะครับอ่าฮะ มันสนุกแบบไหน โอเค โอเค เขาจะวาดรูปให้นะครับ ซึ่งเพลงมันเป็นเพลง Exorcist นะครับ ท่านผู้ชมคงไม่ได้ยินหรอก แล้วสุดท้ายมันก็เป็น นั่นไง <laughs> หนักกว่าเขียนชื่อนะครับ วาดรูปเลยเนี่ย โอเค โชคดีเลเวลหนึ่งร้อยเฮ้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 ย ไม่แตก โอเค มันตกลงตรงม้านั่งนะครับ แล้วม้านั่งอาจจะนุ่ม อืมอืมอืมไม่แตก โอเค ลักเลเวลร้อยจริงๆด้วย อ่า ลิงกอริลล่า อ่าอ่าอ่าฮะ โอเค <laughs> ผมเคยเห็นแบบว่าพวกลิงแชมเปญซีกอริลล่าอะไรพวกนี้เขามักจะเลียนแบบคนที่เขาเห็นเนี่ยครับ แต่อันนี้ผมคิดว่าเขาคิดเอาเองว่ะ ถึงเวลาให้อาหารม้า <laughs> แล้วเหมือนม้าจะเล็งให้ตกถังด้วยนะ อืม อืม แคปชั่นบอกระวังนะครับ หมาดุร้ายโจมตี แต่ผมว่ามันต้อง unexpected นั่นแหละ เดาหนึ่งอย่างอาจจะไม่ใช่หมา โอเค ดูเหมือน นั่นไง กาแล้ว ขอแต่งงานไหม ไม่น่าจะใช่ โอเค กล้องก็ซ่อนด้วยนะครับ ถ้าขอแต่งงานเนี่ยมันจะเข็มขัดสั้นมากกว่านี้นะเนี่ย ผมเข้าใจดีนะครับเวิร์ด มันก็เกรงเกงกังวลกังวลนะเนาะ เวลาถอยเข้าซองเนี่ย อืม ตอนทำใบขับขี่ครั้งแรกเนี่ย สามสี่ครั้งหนึ่งมั้ง ผมไม่ผ่านเนี่ยครับ ไอ้ถอยเข้าซองเนี่ย อือหือ โอเค ไม่รู้ว่าจะไล่ตัวไหนดีนะครับ แล้วคนดูอย่างเยอะ โอเค ผู้บรรยายเขากำลังบอกว่า เธอเลือกไม่ถูกนะครับ โอเค ตัวผู้มาลึมาล่าเองเลย คือปกติเนี่ย สิงโตตัวเมียจะเป็นคนออกล่านะครับ จะเป็นแบบว่าออกล่าเป็นฝูง ไม่ใช่สิงโตตัวผู้นะครับ ตัวผู้รอแดกนะครับ แต่นี่ดูเหมือนว่า มันเลือกไม่ได้นะครับ จนตัวผู้ออกมาล่าเอง โอเค อีกสักคลิป อือหือ เมื่อคุณเจอแฟน <laughs> เมื่อคุณเจอแฟนเก่าเนี่ย when you spot your ex แต่แต่ว่า น้องแมวมันนอนแล้วมันก็ไหลลงท่อระบายน้ำไปแล้วนะครับ โอเค ติดลมว่ะ ยาฮาวไม่ใช่ยาฮูด้วยนะ ยาฮาว น้องหมู โอเค อ่า ขี่ โอเค ก็ไม่มีอะไรเข็มขัดสั้นเนี่ยครับ เขาแค่ขี่หมูไปเท่านั้นเอง โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ ตกไม่หยุดเลย แล้วน้ำก็ท่วมด้วยนะครับ ผมเคยมีประสบการณ์ การอยู่ร่วมกับน้ำท่วมอยู่นะครับ อยากฟังหรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ รับรองมัน <laughs> โอเค ไปละ บาย สวัสดีครับ เย้